สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Pilot กับซีรีส์วายเรื่องใหม่นะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าเรียกแด๊ดสิธาร Your Dear Daddy The Series โหแค่ชื่อเรื่องก็มีความแบบเนาะ แบบว่ามีความแบบ LL อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเริ่มต้นดูกันดีกว่านะผมกับ Reaction ของตัว Official Pilot กับซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารนะครับ
มีคนเคยบอกว่าการถ่ายภาพเป็นการเก็บความทรงจำ
เอา
พายุอยู่ไหนอะ
พายุ
พายุ แล้วถ้าความทรงจำนั้น
เฮ้ย
มันกลายเป็น
พายุพายุ
ฝันร้าย
อ๋อจากความทรงจำกลายเป็นฝันร้าย
พวกคุณเลือกจัดการกับฝันร้ายยังไง สำหรับผม ผมเลือกที่จะ เขาเรียกว่าอะไรกันครับ ออกล่า วันไหน
โอ้
ไม่รู้สิครับ แต่คืนนี้ผมว่าผมได้เป้าหมายละ
เออ
เหยื่อ ติด
ล็อกเป้า
กับ
เออ
กะ
คุณเชื่อเรื่องก๊อดหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
งั้นคุณนับถืออะไรครับ
ตัวเองครับ Because God is me.
เออฉันนี่แหละโอ้
โอเค God is me
เออของจริงเออโอ้โหโอ
อืมโอ้
้
แหมถ้าจับเกียร์ด้วย
<laughs> เออไปให้สุดโอ้โอ้
ก็คือไปพร้อมจังหวะการเร่งรถ
ใช่
ทุกคนที่ผ่านมา มันก็แค่ คนแปลกหน้าที่ไม่ต้องเจอกันอีก แต่ทำไม
ฉันจ่ายค่าซ่อมรถแทนเธอไป 45,000 บาท เธอจะรับผิดชอบยังไง
คือผมไม่ใช่คนที่นี่อะครับ ผมจะหาเงินมาคืนคุณภายใน3 เดือนแล้วกันครับคุณ3 เดือน ช่วยแนะนำงานให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
มาทำงานกับฉันไหมล่ะ
จากคนแปลกหน้ากลายเป็นเจ้านาย
เงินเดือน 15,000มีอาหารฟรีให้3 มื้อ ค่าน้ำค่าไฟจ่ายเอง เงินเดือนเดือนแรกของคุณไง แค่นี้คงพอนะ
เอาวะ
นะ
ที่ก็ไม่ได้อะไรเลย ให้คุณสายธารทำงานฝั่งไร่จะดีเหรอครับ
ฉันก็แค่รับพนักงานเพิ่มอะอย่าทำให้ต้องเป็นเรื่องใหญ่ดิ
เหนื่อยไหมหนู
นิดหน่อยครับผม
แล้วถ้าฉันอยากจะเลี้ยงลูกแมวไว้สักตัวหนึ่งเนี่ย มันไปทำให้ใครเดือดร้อนงั้นหรอ
อืม
เงินเดือนออก
เงินเดือนออกเงินเดือนออก
ผมพวกตายให้ครับเรื่อง
คุณศิลาครับตรงนั้นครับ
มึงมาทำไม
เฮ้ย ใครส่งมึงมา
อ๋อ
มึงตอบดิ เฮ้ย
เฮ้ย
คุณน่าจะทิ้งคนซวยๆอย่างผมไว้อะ
คนซวยมันน่าจะเป็นฉันมากกว่ามั้ง
แต่ถ้าคุณยังอยู่กับผมแบบนี้ คุณจะซวยด้วย
สายธาร สายธารได้ยินไหมสายธาร
ผมไม่อยากรู้สึกแบบนี้อีกแล้วอะ
ฝันร้ายจะกลายเป็น
ฝัน
ฉันไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า แต่ฉันเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะ
จะกลายเป็นอะไรเจ้านาย
มาเป็นคนของฉันไหมล่ะ
โอ้ surround เวอร์
โหมันเงียบมาก
เรียกแด๊ดสิธาร
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อืม
โหแหม่แล้ว
แหมเรียกดงเรียกแดดเออ
เออแล้วสิ
ก็เชื่อเรื่องไง
ใช่
เออเรดาสิธานเข้าใจ <laughs> ในช่วงท้ายแล้วแหมแล้วห้องเราก็เงียบนะ
<laughs> อ่า
อืม
บรรยากาศในซีรีส์ก็เงียบนะเสียงแบบ
อ่าฮะ
surround สุดๆเนาะนะครับอ่ะก็ในเรื่องถือว่ามีความแบบว่าน่าสนใจเนาะจากแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบจาก
อืม
one night stand ในคืนแรกที่แบบว่าผ่านพ้นไปก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกเนาะ
อ่า อืม
ใช่
ระหว่างสายธารกับศิลานั่นเองแต่ว่าของเคสสายธารเราก็จะเห็นว่าตอนต้นเหมือนเขามีฝันร้ายของเขาจะฝันถึงเรื่องวันนั้นทุกเรื่องตลอดเลยก็จะ
อืม
อือหือ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าพายุเนาะเราก็จะเห็นว่าตอนต้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวในซีรีส์เต็มเขาก็น่าจะอธิบายให้เห็นแหละ
อืม ครับ อ่าฮะ
ว่าเจอเรื่องอะไรมา
อืม
ทำไมถึงแบบทำให้สายธารถึงแบบว่าอยากจะลืมฝันร้ายนั้นไปซะอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอได้มาเจอทางด้านของคุณศิลาก็ผ่านพ้นไปคืนนั้นสุดเร่าร้อนก็ไม่คิดว่าจะได้เจอแต่ก็แบบเหมือนพรหมลิขิตเนาะ
อืม อืม อืม
ก็ทำให้ได้แบบมาเจอกัน
เจอกัน
กันอีกครั้ง
น่าจะแบบอุบัติเหตุรถชนกันนี่แหละอะไรอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นเหมือนศิลาก็ออกค่าใช้จ่ายให้ไปก่อน
อืม
ใช่
แล้วทานเนี่ยก็แบบอุ้ยผมยังไม่มีเงินตอนนี้เลยนะครับทำยังไงได้บ้างก็เลยแบบว่าพาไปทำงาน
อืม
มาทำงานกับฉันสิเออ
ที่ไร่ของตัวเองตอนแรกก็ไม่รู้แล้วเป็นงานอะไรพอมาเห็นงานปุ๊บ
งาน
อ่า
อ๋อ
งานเก็บใบชา
เก็บใบชาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหมือนความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆพัฒนากันขึ้น
ใช่
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็มาเจอเรื่องเจอราวเหมือนน่าจะเป็นกลุ่มโจรมาปล้นหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม
อืมกลุ่มโจรอืม
อืม
ก็เลยเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกแต่เหมือนทานแล้วก็เหมือนโทษตัวเองเนาะ
อ่าฮะ อ่า
ว่าแบบเป็นเพราะ
เป็นตัวซวย
เป็นตัวซวยอะไรอย่างเงี้ย
พาทานมาอยู่ที่นี่แหละก็เลยเจอแต่เรื่องซวยๆอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏก็เหมือนเขาก็ทำเข้าใจกันไม่ใช่นะไม่ได้เกี่ยวกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรื่องมันจะเกิดมันก็คงจะเกิดเองแหละ
อืม
อืม
อะไรประมาณนั้นก็ทำให้ความสัมพันธ์ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆในจุดหนึ่งประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามเนาะในเรื่องแบบมีความน่าสนใจก็เดี๋ยวไปรอดูกันอีกทีแล้วกันว่าตอนซีรีส์เต็มออกมาจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
ครับผม
Reaction กับ Official Pilot กับซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ